สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่แอดมานะแอดก็รู้สึกประทับใจมากนะคะที่หาดนี้ เพราะว่ามี คนไทยเยอะมากนะคะเนี่ยเห็นไหมคะก็คือหาดเนี้ยชอบตรงที่เขาจะ บริการแค่โต๊ะเล็กๆนะคะโต๊ะเล็กๆแล้วก็เสื่อนะคะ ซึ่งมันทำให้บรรยากาศการนั่งชายหาดเนี่ย ดี ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอาหารแบบว่าราคาถูกมากค่ะ เนี่ยแอดกินไปแล้วเนี่ย <laughs> แอดมีการไลฟ์สดนะคะแอดกินปลาเออทอดปลาหมึกอะไรเงี้ยก็แค่ไม้ละห้าบาทเท่านั้นเองนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนั่งอยู่ข้างบนนะคะ แต่วันนี้เขาก็ประกาศเตือนนะคะว่า ลมแรงนะคะลมแรงสำหรับคนที่ลงเล่นน้ำเขาไม่อนุญาตให้ลงนะคะ ถ้าคุณไม่มีเสื้อชูชีพและเด็กเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลจากผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่า ทะเลคลื่นลมแรงมากค่ะ ก็เนี่ยแอดจะปลิวเลยนะคะ <laughs> ก็เดินไปปลิวไปนะคะไปชมบรรยากาศนะทุกคนก็เอาอาหารมาทานได้นะคะ หรือทุกคนไม่พอใจก็สามารถสั่งอาหารที่นี่ได้นะคะ เนี่ยก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะก็เอาแบบว่าเพียวๆไปเลยนะคะเพียวๆไปเลยนะคะ นี่ เดี๋ยว ก็หาดก็จะไปทางนู้นนะคะ แต่แอดไม่ได้ไปทางนู้นนะคะแอดจะมาแค่ตรงนี้นี่ครอบครัวเป็นไงคะนี่ทานอาหารด้วย ช่วงนี้ก็เป็นปิดเทอมเด็กๆก็จะเยอะนิดหนึ่งก็ชอบตรงที่หาดเจ้าสำราญเนี่ยเขาจะมีบริการนะคะร่มไม่ใช่ค่ะเสื้อค่ะ เสื้อชูชีพนะคะ ก็สามารถที่จะเอา บัตรประชาชนใบขับขี่นะคะมาแลกเสื้อชูชีพหนึ่งบาทสามารถแลกใช้ได้ห้า ห้า ห้าตัวด้วยกันนะคะ แต่ก็อันนั้นต้องไปคืนเขานะคะ เขาจะได้ ให้บริการคนอื่นต่อไปนะคะ นี่คำเตือนนะดูนะคะคำเตือนโอ้มี มีเครื่องบินด้วยค่ะ มีเครื่องบินด้วยนะคะ นี่คำเตือนนะห้ามลงน้ำขณะมีคลื่นลมแรงนะคะห้องห้ามลงเล่นน้ำหลัง สิบแปดนาฬิกาห้ามลงเล่นขณะมึนเมาสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งค่ะและเยาวชนคนปกครองได้เชื่อฟังคำประกาศอย่างเคร่งครัดนะคะ นี่ก็คือคำเตือนนะคะนี่บรรยากาศเป็นยังไงนะคะ ก็ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าคิดไม่ออกจะไปเที่ยวไหนก็ตามรอยแอดได้ค่ะ หาดเจ้าสำราญครั้งแรกของเราก็ประทับใจสุดๆไปเลย